มันไม่เคยมีข้าวเละแบบนี้ไง
สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานทำมะเขือยาวชุบไข่ทอดนะคะ ทานกับน้ำพริกไข่ชะอม เคล็ดลับมะเขือยาวทำง่ายๆไม่ดำนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันค่ะ ใส่เกลือลงไปหน่อยนะคะ บีบน้ำส้มสายชู เอามะเขือยาวไปล้าง แล้วก็เอามาหั่นนะคะ หั่นขนาดประมาณนี้นะคะ สัก สามสี่ มิล แช่ลงไปในน้ำเลย มันจะไม่ดำ สีมันจะไม่ดำนะคะเตรียมไข่ตอกสองฟอง เจ๊ปานไม่ได้ใส่เกลือหรือว่าน้ำปลานะคะ เพราะว่ารสชาติของมะเขือยาวเนี่ยเขาอร่อยอยู่แล้ว เขาหวานอยู่แล้วค่ะ เอามะเขือยาวที่สะเด็ดน้ำแล้วนะคะ ลงเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันเตรียมทอด เอามะเขือยาวชุบไข่ลงทอดเลยค่ะเหลืองสุกแล้วเอาขึ้นเลยนะคะ สีสันสวยงาม น่ากินมาก
คนเดียวก็สองสามคนเพราะว่าเขาจะรู้สึกเขาสำคัญสำหรับเราคนเดียวเขาเลยให้เราขนาดนั้นถ้าเขาเห็นเราคุยกับคนอื่นเขาก็ไปแล้ว
คนที่ให้คอยนี่คือให้เงินเลยใช่ไหมให้เงิน
เอาเงินไปซื้อคอยหนึ่งร้อยบาทได้สามร้อยห้าสิบแล้วจะต้องได้วันละพันสามหนึ่ง
เรียบร้อยแล้วค่ะ มะเขือยาวชุบไข่ทอดนะคะ ทานกับน้ำพริกไข่ชะอมนะคะ เพื่อนๆ ทำง่ายสีสันสวยงาม เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ